สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเมนูอาหารเช้าง่ายๆนะคะ แต่ที่ง่ายกว่านั้นไปอีกคือวัตถุดิบค่ะ มีแค่สามอย่าง แค่นี้เอง สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านนะคะ มีขนมปังค่ะ แซนด์วิช เชดดาร์ชีส แล้วก็เบคอนค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ นางเอกของเราค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ มั่นใจว่ามีทุกบ้านแน่นอนค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารเช้าง่ายๆแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ในช่องของหนุ่ยแม่ครัวตัวลายเหมือนเดิมนะคะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ชั้นแรกนะคะ เราก็จะวางเบคอนลงไปก่อนนะคะ สองชิ้นนะแล้วก็จะวางด้วยขนมปังนะคะ หนึ่งแผ่นลงไปตรงกลาง ตามด้วยชีสนะคะ สองแผ่นนะคะ แล้วเราก็ประกบขนมปังนะคะ ลงไปอีกแผ่นหนึ่งด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเบคอนนะคะ พันขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเบคอนอีกสองชิ้นนะคะ มาวางด้านบน นี้นะคะ แล้วก็พันลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพันอีกนะคะ ลงไปอีกจริงๆเบคอนนี่ก็คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ชอบมากชอบน้อย ก็พันไปได้เลยค่ะ โอเค เท่านี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ไปค่ะ เอาแซนด์วิชมาใส่หม้อทอดเลยนะคะรอบแรกนะคะ ก็จะอบอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ห้า นาทีค่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากลับฝั่ง โอเค ถ้าเบคอนหลุดออกนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟัน ช่วยสักนิดนึงนะจ๊ะ ปักไว้ก่อน โอเค เรียบร้อยค่ะ เอาเข้าทอดอีกรอบนะคะ ห้านาทีเหมือนเดิมค่ะ โอเค รอบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง สวยงามแล้ว ในส่วนที่เพื่อนๆเนี่ย ไม่ชอบเกรียมมากก็สามารถทานได้เลยนะคะ แต่ว่านุ้ยชอบเกรียมกว่านี้ เดี๋ยวเราจะกลับด้านแล้วทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค รอบที่สามเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ความกรอบที่นุ้ยต้องการ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหารเช้าง่ายๆแต่อร่อยมากนะคะ ไปทานกันเถอะค่ะ